สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติ คุณแม่คุณพ่อ คุณย่า คุณปู่ คุณยาย คุณตา มากินข้าวนำกันเด้อครับมื้อนี้กับช่องโลกของเผิ่ง <laughs> พ่อใหญ่เผิ่งเอิ้นมากินตำบักแตง ทอดไข่ทอดปลาทู แคบหมู จากเมืองอุตรดิตถ์ผู้ใดอยากได้ก็สั่งเอาครับ แคบหมู แคบหมูเอิ้นกากหมูเอิ้นผมสิเอิ้นกากหมูส่วนมาก ก่อนสิกินก็น้ำผักผลไม้ปั่นรวมกันหลายหลายอย่าง มีเท่าใดปั่นเข้าไป พี่น้องอยากกินแบบใดปั่นเข้าไปเลย <laughs> อาหารผู้เฒ่ามาครับ กินนำกันกินแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่เผิ่งเด้อให้พ่อใหญ่เผิ่งได้อยู่เอาหน้าเฒ่าๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง <coughs> แผนกทำความสะอาดยามมื้อเช้านะครับมามามาตำบักแตงตำบักแตงตำเองนี่บ่ผู้ใดเฮ็ดให้กินดอกอยู่ผู้เดียวข้าวโพดบ่มีใน <laughs> ตำแตงทอดไข่ใส่งา มันสองทอดมัน <coughs> สามก็ทอดสามก็ทอดกากหมูต่อไปยังสิทอดสะพาน <laughs> อืมอันนี้ขนมอิหยังวุ้น ต้องห่อใส่ใบตอง บ่รู้ว่าเอิ้นขนมหยัง <coughs> ขนมห่อหมกอะเนาะ เนี่ย <coughs> หวานดีครับ